ผมคิดว่าใครที่ท่านปรับไปแล้วแล้วมันเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์เยอะบางท่านก็เป็นสายล่อฟ้า ผมคิดว่าถ้าปรับเร็วกว่า 6 เดือนได้ก็ปรับเถอะมันไปไม่ได้หรอกการเมืองบ้านเราเนี่ยความเชื่อคือความจริง ถ้าชาวบ้านเขาเชื่อว่าคนพวกนี้หรือการปรับเนี่ยมันไม่น่าไว้วางใจมันก็คือความจริง มันก็จะไปบั่นทอนอายุรัฐบาล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 ซึ่งในวันนี้เราจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยกัน เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน หลังจากที่บริหารประเทศมาครบ 7 เดือน คณะรัฐมนตรีชุดที่ปรับอยู่ในเวลานี้ผ่านกันมาตั้งแต่เศรษฐา 1/1 และเศรษฐา 1/2 ฝุ่นตลบกันอย่างมากทีเดียวในช่วงของเทศกาลสงกรานต์มาจนหลังเทศกาลสงกรานต์คำถามหลายคนเกิดขึ้นนะคะว่าบริหารงานมา 7 เดือน ปรับคณะรัฐมนตรีแล้วเร็วเกินไปหรือไม่ ถ้าเกิดจะย้อนกลับไปดูในอดีต เราก็เห็นว่า ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชมคะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นระยะระยะเหตุผลที่ให้คือต้องการให้เกิดความเหมาะสมหาบุคคลที่เหมาะสมมาดำรงตำแหน่งบริหารงานราชการแน่นอนล่ะก็เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนการปรับคณะรัฐมนตรีในแต่ละครั้งถูกมองว่าปรับแต่ละทีเนี่ยจะมีทั้งคนที่สมหวังจะมีทั้งคนที่ผิดหวังอาจจะเกิด after shock หรือคลื่นใต้น้ำในพรรคการเมืองที่ถูกปรับเปลี่ยนตัวผู้ที่มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ก็แน่นอนล่ะว่าในทางการเมืองต้องการที่จะให้เกิดเสถียรภาพในการทำงานของรัฐบาลเพื่อที่จะให้อยู่ครบวาระเป็นระยะเวลา 4 ปีด้วยกัน การปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้เท่าที่เราเห็นภาพนะคะแน่นอนล่ะรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลผสมแบบข้ามขั้วโดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจะมีสัดส่วนของรัฐมนตรีมากที่สุดการปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับเปลี่ยนและเป็นการปรับออกของพรรคเพื่อไทยนั่นเองคำถามจึงอยู่ที่ว่าปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้เหตุผลของการปรับจริงๆคืออะไร ปรับมาแล้วถูกฝาถูกตัวสำหรับคนที่มาทำหน้าที่จริงหรือไม่ เป็นการปรับเพื่อตอบสนองการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนมากน้อยขนาดไหนหรือสุดท้ายแล้วปรับเพื่อใครกันแน่ พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ และในช่วงนี้มานั่งพูดคุยกันกับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ธนพร ศรียากูล ผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณนัทครับ
ค่ะ อาจารย์คะปรับคณะรัฐมนตรีแล้ว
ฮะ ครับ
7 เดือนเท่านั้นเอง แล้วยังไม่ได้บริหารงบประมาณเลยอะเร็วเกินไปไหม
<laughs> ไม่เร็วหรอกครับเพราะว่าสไตล์นายใหญ่นะครับ
ค่ะ
สมัยที่ท่านเป็นนายกพวกเราก็ทราบ นะครับก็6 เดือน 7 เดือนนี่แหละนะครับเดี๋ยวปลายปีเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตออกก็ปรับกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ต้องปรับ เพื่อการบริหารอำนาจ นะครับ
ไม่ใช่เพื่อการบริหารประเทศ
ไม่มีไม่มีฮะเพราะว่าถ้าปรับเพื่อการบริหารประเทศเนี่ยวันนี้คุณนัทสังเกตเลยนะณวันที่เราพูดเนี่ยก็ผ่านมาหลายวันแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่
คำถามหนึ่งซึ่งรัฐบาลยังตอบไม่ได้เลยใช่ไหมครับคือปรับแล้วประชาชนได้อะไรใช่ไหมครับซึ่งอันนี้มันเป็นสาระเกี่ยวกับเรื่องบริหารประเทศ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วเราก็เห็นแล้วว่าตั้งแต่ปรับมาเนี่ยก็มีแต่ความวุ่นวายใช่ไหมครับเอาง่ายๆที่สุดนะครับครม.เศรษฐา1/1เนี่ยฮะคุณนัท
อายุสั้นมาก
อายุสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยไม่ถึง24
ไม่ถึง 24 ชั่วโมง
ชั่วโมงเท่าๆกับเวลาที่นายใหญ่อยู่ในเรือนจำนะครับคือไม่ถึง24
ค่ะ
ชั่วโมงจริงๆแล้วก็เป็นคุณเศรษฐา1/2ใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยกระแสที่ตามมาเนี่ยนะครับก็เห็นตั้งแต่อะไรครับคุณหมอชลน่านนี่ไม่ต้องพูดถึง เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลใช่ไหมฮะ
พูดแบบนั้นก็ไม่น่าจะได้ ก็ให้เป็นรัฐมนตรีมาแล้ว 7 เดือน
งั้น เอาหนักกว่านี้ไหมรื้อนั่งร้าน ถ้าบอกว่าฆ่าขุนพลไม่ได้งั้นเปลี่ยนเป็นคำว่ารื้อนั่งร้าน
ค่ะ
นะครับคือกำลังจะบอกว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยพิเศษกว่าคนอื่นนะเพราะว่าต้นทุนทางการเมืองท่านเนี่ยท่านอยู่พรรคไทยรักไทยมาถึงเพื่อไทยพรรคเดียวตลอดชีวิตท่านเลย
ค่ะ
นะฮะผมเนี่ยพูดได้เพราะผมรู้จักท่านมานาน นะครับแล้วก็เป็นคนซึ่งโดนประนามสารพัดอย่างที่เราเห็นน่ะ แล้วก็นำพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
ค่ะ
ส่งมอบตำแหน่งพรรคให้กับนายน้อยอุ๊งอิ๊งอยู่ได้7 เดือน
ค่ะอาจารย์
คำถามคือว่าโอ้โหท่านเสียอะไรไปมากมายสักขนาดนี้เนี่ยนะครับอยู่ได้สั้นเกินปุยมุ้ย นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ความรู้ที่ท่านมีอยู่กับงานที่ท่านรับผิดชอบเนี่ยต้องบอกว่ามันตรงกันใช่ไหมฮะท่านเป็นวิชาชีพแพทย์แล้วท่านก็มารับผิดชอบดูแลกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ผมไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครแต่ถ้าหมายถึงว่า จบการศึกษาใช้คนได้ถูกกับงานเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสังคมก็จะมีความรู้สึกว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยเหมาะสมกว่าคุณสมศักดิ์
ค่ะ ด้วยความเคารพอาจารย์
ฮะ ครับ
ถ้าเกิดมองในอีกมุมหนึ่งล่ะ
ฮะ ครับ
หลายคนบอกว่ากระทรวงหมอเนี่ย
ฮะ ครับ
เอาหมอมาบริหารเนี่ยมานั่งเป็นรัฐมนตรีเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานเพราะจะมีปัญหากับหมอด้วยกันเอานักการเมืองมาอยู่ได้ยาวนานกว่า
ฮะ ฮะ ครับครับ ฮะ ครับผมฮะ ครับ ครับผม ฮะนี่น่าสนใจ หมอเนี่ยนะครับกับหมอด้วยกันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามันตรวจสอบกันเอง
ค่ะ
ประโยชน์มันอยู่กับชาวบ้าน
ค่ะ
ไอ้เรื่องอะไรที่มันเป็นข่าวอื้อฉาวกันเมื่อสัก20 ปีก่อนกรณีทุจริตยาเวชภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าหมอตรวจสอบหมอเนี่ยคือของมันรู้ทันกัน
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไม่ใช่หมออ้าวนะครับแต่ถ้าไม่ใช่หมอ
อืม
แล้วมาเขาเรียกว่าอะไรแล้วมาสมรู้ร่วมคิดกับหมอบางกลุ่ม
อืม
อ้าวอันนี้ประโยชน์ประชาชนเสีย
อ่า
นะครับวันนี้บรรยากาศในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมต้องเรียนว่า ไม่มีความเชื่อมั่น
ค่ะ
กับผู้ดำเนินนโยบาย
ค่ะอาจารย์
นะครับ ไม่ได้แปลว่าท่านไม่ดี
อืม
นะครับแต่ภาพลักษณ์ของท่านเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ท่านก็สามารถที่จะต้องทำงานให้หนักขึ้นนะครับแล้วก็พิสูจน์ผลงานให้ได้ซึ่งมันผมก็เรียนตรงๆนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่ใช่จะพิสูจน์ผลงานได้ง่าย
อืม
เอาผมโยนให้โจทย์กับคุณสมศักดิ์เอาสั้นที่สุดเลยนะ
ค่ะ ไม่แต่นิดนึงอาจารย์ถ้าเกิดกรณีของ
ฮะ ครับ ครับ
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกไว้บอกว่าไม่สามารถคุมข้าราชการกระทรวงได้ละอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่า
ครับผมครับ ฮะ ฮะ ฮะฮะ คุมไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็ตรวจสอบกัน ไอ้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีกับสังคมทุกฝ่ายก็ระวังป้องกันกันหมด
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าคุมได้แล้วมันเกิดเหตุการณ์ซึ่งไม่ดีไม่งามขึ้น
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้อะไรเกิดผลเสียกว่ากัน ใช่ไหมครับอันนี้ผมเรียนก่อนนะครับว่าคือที่พูดอย่างเงี้ยผมก็ให้กำลังใจกับท่านสมศักดิ์นั่นแหละ
อืม ค่ะ
แต่ก็อยากจะบอกว่าเอางานพิสูจน์ท่านเนี่ยเอางานง่ายๆงานแรกเลยนะครับบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยยังรักษาได้แค่โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
อ่า
คำถามคือบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยจะรักษาโรงพยาบาลอื่น นะครับเช่นโรงพยาบาลกระทรวงกลาโหมโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่ในกระทรวง สาธารณสุขรวมถึงคลินิกต่างๆเนี่ยนะครับตามระบบสปสชเนี่ยนะครับ จะรักษาได้กี่โมง นะครับเพราะตอนนี้ผมทราบว่ามีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อข้อมูล ระหว่างข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขกับข้อมูลโรงพยาบาลซึ่งอยู่นอกกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
และวันนี้เรื่องนี้ยังไม่มีการแก้ไข นะครับ
จากกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงหมอขออนุญาตข้ามไปที่กระทรวงการต่างประเทศเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกัน
ครับ ครับ ฮะ ครับผม ใช่ครับ ครับ
ทำให้ครม.เศรษฐา1/1 นี่คือ
ฮะคนใหม่คนเก่า
สั้นมาก
ฮะ
การ
ฮะ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกรณีของคุณปานปรีพหิทานุกรที่ลาออกเนี่ยค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับผม ครับ ครับฮะ
มันเป็นจุดอ่อนของการปรับครม.ครั้งนี้ไหม
แน่นอนฮะเพราะนายกท่านถูกหักหน้า นะครับแล้วว่ากันจริงๆนะคือเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกก็รู้ตัว นะครับว่ามันเกิดการผิดพลาดทางการสื่อสารคือเรื่องอื่นเนี่ยผมเนี่ยพยายามจะมองอย่างเข้าใจทั้งสองฝ่าย เพราะทั้งสองท่านก็บอกว่าได้คุยกันจริงใช่ไหมฮะ
แต่คุยกันไม่ละเอียดพอ
แต่ท่านหนึ่งบอกว่าบอกแล้วอีกท่านหนึ่งบอกว่ายังไม่บอกเอาเถอะก็ช่างมัน
ค่ะ ค่ะ
ผมมองอย่างคนอย่างพวกเราก็แล้วกันเอาว่าท่านนายกเนี่ยท่านก็ยอมรับเอาไว้เองว่ามันเกิดการผิดพลาดในการสื่อสารใช่ไหมครับท่านเลยออกมาขอโทษ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่นี่มันก็เป็นการสะท้อนภาวะความเป็นผู้นำของท่านนายกใช่ไหมครับว่าท่านอาจจะคุ้นชินกับการทำงานแบบ CEO ของบริษัท ใช่ไหมครับที่ชั่วช้าชั่วช้านะครับสั่ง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 อะไรก็ว่ากันไปเพื่อให้มันเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างรวดเร็วแต่การบริหารงานกิจการสาธารณะเนี่ยนะครับ มันอาจจะใช้สไตล์แบบนี้ไม่ได้ทุกเรื่อง
อ่า
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนร่วมงานซึ่งเขาก็ถือว่าเขาก็มี
ค่ะ
เกียรติภูมิพอๆกับท่านนายก
ค่ะ
บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจกันการให้เกียรติกัน
ค่ะ
นะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ สภาพในพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่มันเสียหายไปกว่าเรื่องนี้ก็คือว่าพรรคเพื่อไทยกำลังมีนโยบายจะ rebrand พรรค การ rebrand พรรคทุกคนก็ทราบว่าอยากได้คนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมงาน
ค่ะ แต่คุณปานปรีก็ไม่ใช่คนรุ่นใหม่
เปล่าฮะประเด็นปัญหาคือคนรุ่นใหม่เห็นบรรยากาศการทำงานแบบนี้เนี่ยใครเขาอยากจะมาร่วม
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่ยังไม่รวมว่าคนอย่างคุณหมอชลน่านทำงานทุ่มเทให้พรรคแล้วโดนปลด
เอาอาจจะไปเป็นประธานรัฐสภาได้ไหม
ฮะ ก็ต้องถามเลขาอาจารย์วันนอร์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เลขาท่านอาจารย์วันนอร์ท่านพูดเองว่าท่านประธานสภาอยู่ครบเทอม
เดี๋ยวก่อนนะครบเทอม4 ปีเอ้า
ฮะ 4 ปีฮะ ครบอายุสภา
ตอนดำรงตำแหน่งใหม่ๆท่านบอกว่าจะอยู่ปีหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ
ครับ ฮะ ไม่มีฮะไม่มีมีคนเอาคลิปอะไรมาให้ผมดูอยู่แต่นั้นมันเป็นเรื่องของเหตุการณ์อื่นไม่เกี่ยวกัน
อ่า
นะครับแล้วผมเรียนเลยนะครับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการปรับครม.
ค่ะ
ถ้าลามไปถึงสภานิติบัญญัติเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจารย์วันนอร์ก็มีแต่เสียนะ เพราะถ้าอาจารย์วันนอร์ออกนะครับแล้วคุณหมอชลน่านไปเป็นเนี่ยคนเสียเนี่ยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
อาจารย์วันนอร์นี่เสีย
ทำไมอาจารย์วันนอร์ถึงเสีย
นะครับ เอ้ามันคนละฝ่าย ฝ่ายบริหารคุณจะปรับครม.ก็ปรับกันไปสิฮะขอ ประทานโทษเกี่ยวอะไรกับฝ่ายนิติบัญญัติมันคนละเรื่องเพราะนั้นผมถึงบอกว่าโมเดลที่พยายามจะอธิบายว่าคุณหมอชลน่านจะไปทำงานสภา ผมถึงบอกมันตลกตั้งแต่ต้นแล้วจะไปทำงานสภาตำแหน่งไหนมีทางเดียวเท่านั้นแหละซึ่งก็ไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดนะไปแทนหมออ๋อง
ค่ะ อ๋อก็
ฮะ
จะได้ไม่ได้หรอก
ก็รอยุบพรรคก่อนไง
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ไม่รู้จะรออีกนานสักเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะเอาแบบนี้อาจารย์มองว่าการปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้เนี่ย
ใช่ไหมครับ ครับ ฮะ
ทั้ง1/1และ 1/2
ครับ ฮะ
ตำแหน่งไหนบ้างที่ดูแล้วถูกฝาถูกตัว
ฮะ ไม่มีฮะ
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีฮะ
ใจร้ายไปหรือเปล่า
เอาผมพูดแฟร์ๆนะคุณเอารัฐมนตรีไปกองอะไรกันที่กระทรวงการคลัง4คน ถูกป่ะกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับแบ่งเป็นอะไรบ้างอ้าวมีกลุ่มงานที่เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษี
ค่ะ
ใช่ไหมครับสรรพากรสรรพสามิตนะครับ ศุลกากร
ค่ะ
รัฐมนตรีคนเดียว
ค่ะ
นะครับต่อไปกลุ่มงานนโยบายพวกอะไรครับสำนักรัฐวิสาหกิจสำนักหนี้สาธารณะอะไรต่างๆคนเดียว ต่อไปกลุ่มงานอะไรกรมบัญชีกลางกรมธนารักษ์คนเดียว
เขาเป็นกระทรวงเศรษฐกิจกระทรวงใหญ่ที่คุมเศรษฐกิจของประเทศนะ
ฮะ ผม เรียนตรงๆนะครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเป็นกระทรวงที่กำหนดมาตรการ นะครับไม่มีความจำเป็นที่ต้องเอารัฐมนตรีไปกองกันถึง4คนนี่เป็นมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะ กระทรวงซึ่งควรจะมีรัฐมนตรีเพิ่ม นะครับเพราะว่าเป็นกระทรวงซึ่งอยู่กับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนแล้วขาดทุนยับสำหรับพรรคเพื่อไทยนะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แน่เลย
พรรคเพื่อไทยทิ้ งเกษตรกรอันนี้ ควรจะเอาคุณน้ำเนี่ยนะครับคุณจิราพรสินธุไพรเนี่ยไปอยู่รัฐมนตรีช่วยเกษตร
ค่ะ
นะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะไปสู้ระบบเขตยังไง นะฮะฝนตกภัยแล้งแมลงลงเกษตรกรไม่มีสสพรรคเพื่อไทยที่อยู่ในเขตจะไปต่อยังไง
ค่ะ
จะไปหาท่านผู้กอง ในอนาคตจะพรรคเดียวกันอันนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่ปัจจุบันน่ะยังไงก็คนละพรรค นะครับแล้วสสบอกมาร้องสสพรรคเพื่อไทยได้ครับงั้นเดี๋ยวผมจะไปบอกรัฐมนตรีสังกัดพรรคพลังประชารัฐให้ แล้วสสจะเอาหน้าไว้ไหนครับ
อืม
ถูกไหมฮะแล้ววันนี้พรรคเพื่อไทยนะแทบจะถูกลุมจากสีส้มอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอชลน่านเสียไปผมโยงอีกนิดหนึ่งนะ balance ในพรรคก็เสีย เพราะอะไรครับคุณหมอชลน่านเนี่ยมาในโควต้าภาคเหนือตอนบนด้วย
ใช่ค่ะ
เราไปดูผลการเลือกตั้งก็ได้ภาคเหนือตอนบนเนี่ยสีส้มระบาดจะหมดแล้วเหลือจุลพันธ์ยืนหนึ่งอยู่คนเดียว ตอนนี้ ชลน่านก็ไม่อยู่
ค่ะ
นะครับภาคเหนือตอนบนเนี่ยเดี๋ยวโรคระบาดส้มเนี่ยนะครับมันจะระบาดจากเชียงใหม่ลำพูนลำปาง
อืม
เดี๋ยวก็ถึงน่านเดี๋ยวก็ถึงจังหวัดแพร่จนได้
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นการปรับคณะรัฐมนตรีในมุมมองของอาจารย์ในครั้งนี้นะ
ฮะ ครับ ฮะขาดทุนยับฮะ
เขา ขาดทุนยับแล้วเขา
ฮะ ขาดทุนทุกพรรคด้วยนะ
มันสื่อสัญญาณให้เห็นภาพอะไรบ้างนอกเหนือจากเป็นการอาจารย์ใช้คำว่าบริหารอำนาจแล้วเขาต้องการอะไรอีก
ครับ ฮะ ครับ ครับ ฮะ ฮะ ตอนนี้นายกเศรษฐาคงจะไม่ต้องการอะไรมากกว่าว่าต้องจัดสมดุลอำนาจในพรรคให้มันลงตัว
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็ได้เห็นแล้วว่าการจัดสมดุลอำนาจในพรรคยังไงก็ไม่ลงตัว
ค่ะ
นะครับแค่สลับตำแหน่งกันพรรคเดียวกันยังไม่ลงตัวเลยใช่ไหมครับคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์จากกระทรวงวัฒนธรรมมาอยู่กระทรวงท่องเที่ยวสลับกับคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล
ค่ะ จะมาทำซอฟต์พาวเวอร์ไง
ฮะ ประเด็นปัญหาคือว่าคุณเสริมศักดิ์เนี่ยท่านไม่มีต้นทุนเป็นสสอะไรเลย ต้นทุนทางการเมืองเช่นผลงานก็ยังไม่ชัด
เอาแต่คุณปรีชาพลเขาผลงาน
ใช่ไหมฮะ ก็
ประจักษ์นะ
ไม่เป็นไรฮะแต่คุณปรีชาพลลงเลือกตั้งได้ไหมล่ะ
ก็เพราะไม่ได้ไง
อยู่ก็ถูกนะฮะมันก็เลยกลายเป็นมองว่านี่คือการบริหารอำนาจไง
ค่ะ
คือตอบแทนกับคนซึ่งโอเคแหละเสียสละว่าได้อะไรล่ะได้ไปทำงานการเมืองให้ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเกิดผลกระทบผมเข้าใจดีนะครับแต่ผมคิดว่าการตอบแทนลักษณะอย่างนั้นเนี่ยนะเขาเรียกว่าคนเป็นลูกทุ่มเททำงานก็มาเยียวยาผ่านทางพ่อผมคิดว่ากระทรวงวัฒนธรรมน่ะเหมาะสมแล้ว
ค่ะเอาเป็นว่านี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกที่ได้พูดคุยกันกับท่านอาจารย์ธนพรนะคะยังมีคำถามอีกหลายอย่างทีเดียวที่อยากจะให้อาจารย์อันล็อกให้แน่นอนค่ะเมื่อสักครู่นี้พูดถึงกระทรวงการคลังเราจะเห็นว่าคุณพิชัยชุนหวชิระเข้ามาดำรงตำแหน่งคำถามเกิดขึ้นคือฝีไม้ฝีมือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่ยอมรับแต่เข้ามาในครั้งนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้หรือไม่แล้วกรณีของยกตัวอย่างเช่นทั้งคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลหรือคุณจิราพรสินธุไพรที่เห็นเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยปรับเข้ามาแบบนี้จะทำให้เพื่อไทยสามารถจะต่อสู้กับก้าวไกลได้มากขึ้นไหมในขณะเดียวกันปรับครม.ในครั้งนี้พี่น้องประชาชนได้อะไรพักสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้า
นะครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม
The Key จะมาช่วยเรา unlock ค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกเพื่อที่จะลุ้นรับรางวัลจากรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 นะคะโดยรางวัลที่เราจะแจกกันในวันนี้ค่ะเป็นกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าและจากทางรายการเพียงแค่ตอบคำถามเข้ามานะคะว่าอำนาจในการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นอำนาจของใครระหว่างข้อ 1 ประธานรัฐสภาหรือข้อ 2 นายกรัฐมนตรีทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 นะคะ เรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้ท่านอาจารย์ธนพรศรียากูล เพื่อให้อาจารย์มาช่วย unlock ในประเด็นที่เรายังคงค้างคาใจอยู่ เมื่อสักครู่นี้ทิ้งค้างไว้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วย
ครับ ฮะ ครับครับ ครับ
คุณพิชัยชุนหวชิระเนี่ยที่ผ่านมาได้รับการยอมรับในการทำงานนะ
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
พอมาเป็นรัฐมนตรีอาจารย์คิดว่าจะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้ไหม
ครับผม ครับ เชื่อมั่นทำง่ายนิดเดียวฮะตอบให้ได้ว่าจะแจกดิจิตอลวอลเล็ตกี่โมง
ค่ะ
สั้นๆฮะ
สิ้นปี
ก็ตอบมันฮะวันไหนล่ะฮะคือมันมาตอบสิ้นปีไม่ได้ไงเพราะวันนี้คุณมีรัฐมนตรีคลังแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับวันนี้ก็มีการประชุมเนี่ยก่อนถึงวันอาทิตย์ที่เราคุยกันเนี่ยนะครับรัฐมนตรีเขาก็เรียกประชุมอะไรกันนอกรอบตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่ใช่
ประชาชนอยากฟังคำเดียวนะครับจะแจกวันไหนกี่โมง
ค่ะ
ถ้าตอบไม่ได้ความเชื่อมั่นก็ยังไม่เกิด
ค่ะ
ประเด็นที่2นะครับประเด็นที่ท่านนายกเศรษฐาท่านเปิดเองนะอันนี้เอาง่ายที่สุดเลยนะสำหรับรัฐมนตรีคลังทั้ง4คนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
กรณีที่ท่านนายกบอกท่านไม่ค่อย happy กับกรมศุลกากร
อ่า
หลายท่านบอกเป็นกรมวิ่งเต้นกรมที่มีแต่เรื่องราวทุจริตโน่นนี่นั่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คำถามคือว่าจะแก้ปัญหากรมศุลเสร็จกี่โมง
ค่ะ
เอา2เรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
นะครับเรื่องอื่นเนี่ยนะผมตัดทิ้งก่อน
อืม
นะครับเรื่องอื่นเนี่ยถือว่ายังให้โอกาสท่านจะไปคุยอะไรกันก็ว่ากันไป แต่2เรื่องหลักนี้เหตุที่ผมเอามายกให้คุณนัทฟังเพราะอะไรเพราะ2เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีเป็นคนพูดเอง
ค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตท่านก็พูดเอง
ค่ะ
เรื่องของการทุจริตในกรมศุลกากรท่านก็พูดเอง
อืม
เพราะนั้นเอาแค่2เรื่องนี้พอครับคุณพิชัยอยากจะให้ผมยอมรับว่าเจ๋งตอบแค่2คำถาม 1. แจกดิจิตอลวอลเล็ตกี่โมง 2. จะปรับปรุงนะครับความโปร่งใสกรมศุลกากรเสร็จกี่โมงเอาแค่นี้พอ
อาจารย์พูดจริงๆคือถึงแม้จะบอกระยะเวลามาแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ตามนั้นนะ
ฮะ ครับ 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 ท่านต้องแสดงความตั้งใจก่อนฮะ คือทำไม่ได้ตามนั้นเนี่ยมันเรื่องหนึ่งแต่ท่านต้องแสดงเป้าหมายก่อนว่าท่านเข้าใจเรื่อง
อืม
แล้วท่านก็ควรจะบอกได้ว่าลำดับขั้นแต่ละขั้นน่ะจะทำอะไร
ค่ะ
นะครับมันจะเลทนิดเลทหน่อยผมเชื่อว่าสังคมเข้าใจได้
ค่ะ
ผมพูดเอง
อาจารย์พูดถึงคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่หลายคนเรียกว่า
ครับ ครับผม ฮะ ครับ
Mister Digital Wallet
ฮะ
เพราะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้มาโดยตลอดเลย
ครับ ครับครับ
การนำคุณเผ่าภูมิมาเป็นรัฐมนตรีช่วยภาพของครม.ชุดนี้ได้แค่ไหน
ฮะ ฮะ ครับ ก็ถ้าคุณเผ่าภูมิท่านช่วยได้ก็คงไม่มีคำถามว่าประชาชนได้อะไร นะฮะเพราะนั้นอย่าไปคิดว่า คนอย่างคุณเผ่าภูมิจะไปตอบโจทย์อะไรประเทศนี้ มันเป็นเวรเป็นกรรมท่านเปล่าๆนะฮะ
เอาความเป็นคนรุ่นใหม่ล่ะคะเหมือนกับคุณจิราพรสินธุไพรที่เข้ามาที่มองว่าเอ้ยคนรุ่นใหม่เข้ามามันคือการปรับโฉมอีกรูปแบบหนึ่งของพรรคเพื่อไทย
ฮะ แน่นอนนะครับแต่คราวนี้คุณเผ่าภูมิก็ไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกอย่างไงที่กระทรวงการคลัง
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมถึงบอกว่าเอาท่านทำแค่ว่าตอบให้ได้ก่อนว่าจะแจกกี่โมง
อืม
นะครับหรือกรณีที่ถกเถียงกันเนี่ยว่าอะไรครับอะไรร้าน convenience store แห่งหนึ่งเนี่ยจะถือว่ามีคุณสมบัติจะรับไอ้ digital wallet หรือเปล่า ก็รีบให้ความกระจ่างชัดนี่ผมเอาโจทย์ง่ายๆเลยนะ
อืม
ครับเพราะผมเข้าใจท่าน แล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าไปคิดว่า ท่านคนเดียวหรือคุณจิราพรเป็นคนที่สองเนี่ยจะมาสร้างความเปลี่ยนแปลง อะไรซะได้ทุกอย่างมันไม่มีหรอกครับ
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกแบบนี้นั่นหมายถึงถึงแม้จะมีภาพคนรุ่นใหม่เข้ามาแต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วงชิงคะแนนจากก้าวไกลได้ในเวลานี้
ครับ ครับ เราต้องเข้าใจคำว่านอกจากถูกเวลาแล้วเนี่ยต้องอยู่ถูกที่ด้วย ถูกไหมฮะศูนย์หน้าบางคนเนี่ยเขายิงประตูได้บ่อยเนี่ยต้องถูกที่และถูกเวลา
ค่ะ คนที่ใช่ควรจะต้องมาในจังหวะเวลาที่เหมาะสมใช่ไหม
สองคนนี้นะครับช่วงเวลาเนี่ยอาจจะถูกเวลาใช่ไหมฮะก็เหมือนกับมันเจือคนรุ่นเก่าๆออกแต่ไม่ถูกที่
ค่ะ
เผ่าภูมิเองก็ไม่ถูกที่ นะครับเพราะดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เขาก็ทำอยู่แล้ว
ค่ะ
พูดตรงนะใครดูฟุตบอลเนี่ยนะครับตำแหน่งนักฟุตบอลของพรรคเพื่อไทยวันนี้ที่กระทรวงการคลังมีตำแหน่งยืนซ้ำกัน นะครับเพราะนั้นทีมเล่นแบบนี้ไม่มีวันจะยิงประตูได้ เพราะอะไรครับเพราะกองหน้ามันยืนตำแหน่งซ้ำกัน
ค่ะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นปรับครม.ในครั้งนี้รัฐบาลเขาอยากจะสื่ออะไรกับประชาชนน่ะ
ฮะ ก็ไม่ต้องสื่ออะไรมากมายบอกว่าก็พวกเองก็เป็นแค่คนดู พวกเองก็คือคนมีหน้าที่แค่30วินาทีในคูหาจบ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของคนอื่น
ค่ะ
มีหน้าที่ดูมีหน้าที่แบมือรอรับรอความเมตตาจากรัฐบาลก็เท่านั้น ก็จบแค่นี้ฮะ
คือฟังแล้วมันเศร้านะในฐานะประชาชน
มัน ไม่ต้องเศร้าอะฮะ เราจะไปเศร้าทำไมฮะก็ถ้าเราไม่ชอบสภาพแบบนี้อีก4ปีก็อย่าไปเลือก
ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง
ประชาชนไม่ได้อะไรเลยจริงๆหรอคะ
นะครับ ไม่ได้ฮะก็ลองไหนลองช่วยบอกด้วยประชาชนได้อะไรได้เสพข่าวดราม่ากัน 4-5 วัน
ก็นี่ไงพอเห็นว่าเอ้ยเขานำรัฐมนตรีมาอยู่ที่กระทรวงการคลังเยอะขนาดนี้นั่นหมายถึงว่าเขาตั้งใจที่จะเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตให้พี่น้องประชาชนนะ
ฮะ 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 ก็เข้าใจไงแต่คำถามคือกี่โมงอ่ะ ก็ต้องตอบให้มันชัดใช่ไหมครับนี่ก็เลทมา7
ค่ะ
เดือนแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วอย่างที่ผมบอกไงเอาให้ง่ายกว่าดิจิตอลวอลเล็ตก็ได้เดี๋ยวท่านจะบอกดิจิตอลวอลเล็ตเดี๋ยวนู่นนี่นั่นข้อกฎหมายต้องไปถามบอร์ดธกส.นี่ผมด้วยความหวังดีนะ เอาแค่แผนงานที่จะไปผ่าตัดกรมศุลกากรเนี่ยช่วยเอามาเขียนให้ดูหน่อยเถอะ
อ่ะงั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
ในเมื่อสลับ
ครับ
รัฐมนตรีท่องเที่ยวกับรัฐมนตรีวัฒนธรรมนั่นก็พยายามที่จะสื่อให้เห็นว่าเนี่ยจะเดินหน้าเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริงจังเพราะตอนแรกตั้งใจจะใช้วัฒนธรรมแต่ว่าก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรจะต้องมาใช้ท่องเที่ยวและกีฬามากกว่า
ครับ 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 ฮะ ฮะ อ๋อฮะ ฮะ อ๋อแล้วฮะมันไม่ตลกเลยฮะใช้ซอฟต์พาวเวอร์ทีแรกจะใช้วัฒนธรรมแต่ไม่ได้ผลก็เลยเอาคนซึ่งไม่ได้ผลมาอยู่กระทรวงท่องเที่ยว แล้วเอาคนที่คิดว่าได้ผลกลับไปอยู่กระทรวงที่มันไม่ได้ผล
ค่ะ
มันจะไปยังไงอ่ะคือหลักคิดมันไม่ได้ไง
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ผมถึงได้บอกไงบอกว่ากรณีสลับตำแหน่งเนี้ยนะครับ เคมีไม่ตรงกัน
ค่ะ
ระหว่างเจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์นะครับเขาเรียกว่าคนรุ่นเดียวกันเขาเรียกตัด สกัดคู่แข่ง
ค่ะ
เอาให้ชัดกว่านี้ว่าใครแข่งกับใคร
แค่นี้ก็ชัดแล้ว
ฮะ ฮะสกัดคู่แข่งฮะ
ค่ะ
อันนี้พูดแทนเลย
ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแล้วกันอาจารย์คิดว่าสิ่งที่รัฐบาลควรที่จะขับเคลื่อนและดำเนินการหลังจากนี้ต่อไปเพื่อที่จะกู้ภาพลักษณ์ฟื้นความเชื่อมั่นจากประชาชน
ครับ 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 ฮะ ครับ ครับ
แล้วให้ประชาชนได้ประโยชน์จริงๆ
ฮะผมคิดว่าใครที่ท่านปรับไปแล้วแล้วมันเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์เยอะบางท่านก็เป็นสายล่อฟ้าใช่ไหมครับเรื่องคุณสมบัติ <laughs> เรื่องราวในอดีตถุงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
คุณพิชิตชื่นบาน
ฮะแล้วก็เรื่องของ คุณหมอสมศักดิ์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าปรับเร็วกว่า6 เดือนได้ก็ปรับเถอะมันไปไม่ได้หรอก นะครับคือที่พูดนี่ไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถนะแต่เราต้องยอมรับว่าถ้าเราจำได้นะสมัย
ค่ะ
รัฐบาลนายกบรรหาร นะครับมีนักการเมืองชื่อกลุ่ม16และกลุ่ม16เนี่ยท่านนายกบรรหารก็อยู่พรรคเดียวกับท่าน
ค่ะ
แล้วเป็นไงฮะประชาชนมีความศรัทธาท่านนายกบรรหารไหมสุดท้ายรัฐบาลท่านบรรหารก็อยู่ได้แค่ปีเดียว เรื่องแบบนี้นะครับการเมืองบ้านเราเนี่ยความเชื่อคือความจริง ถ้าชาวบ้านเขาเชื่อว่าคนพวกนี้หรือการปรับเนี่ยมันไม่น่าไว้วางใจมันก็คือความจริง มันก็จะไปบั่นทอนอายุรัฐบาล นะครับผมคิดว่านี่คือสิ่งที่พึงตระหนักไว้ก่อน นะครับก็ในเมื่ออะไรฮะก็ในเมื่อโปรดเกล้าปุ๊บมีรัฐมนตรีลาออกท่านนายกก็หาแทนได้ภายในวันเดียว
ค่ะ
นะครับก็คงใช้เวลาเอาคงไม่ต้องกันภายในวันเดียวก็ได้ก็อีกสัก 2-3 เดือนก็ปรับให้ชาวบ้านเขาชื่นใจหน่อย
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวรอตามดูแล้วกันนะคะว่าท้ายที่สุดการบริหารงานจะเป็นยังไง
ครับผม ส่วนเรื่องเค้นผลงานนั่นก็เป็นเรื่องโดยทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับว่ายังไงรัฐมนตรีก็ต้องรีบแสดงผลงาน นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไงนะครับว่าการที่จะแสดงผลงานได้เนี่ยก็ต้องถูกที่แล้วก็ถูกเวลา แต่ปรับครั้งนี้เนี่ยบางท่านถูกเวลาแต่ไม่ถูกที่ หลายท่านนะครับไม่ถูกทั้งที่และไม่ถูกทั้งเวลา
ค่ะอาจารย์วันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะอย่างที่อาจารย์บอกไว้นะคะไม่ว่ารัฐบาลรวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีจะมีเหตุผลในการปรับคณะรัฐมนตรีอย่างไรก็ตามตอนนี้เราเห็นภาพแล้วถูกใจไม่ถูกใจถูกฝาถูกตัวผิดฝาผิดตัวอย่างไรเราจะมีอำนาจ30
ครับสวัสดีครับ
วินาทีช่วงเข้าคูหาเพราะฉะนั้นก็เก็บสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นข้อมูลแล้วค่อยไปตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในโอกาสต่อๆไปแล้วกันนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 แล้วค่ะคุณผู้ชมมีประเด็นคำถามข้อสงสัยอะไรอยากจะให้เราไปหาคำตอบแล้วก็ส่งมาบอกกันได้นะคะผ่านทางเพจ Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 แน่นอนละค่ะว่า 10 ท่านแรกที่ส่งเข้ามาเรามีของที่ระลึกจากทางรายการให้ด้วยนะคะวันนี้ท่านอาจารย์ธนพรดิฉันณัชชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ